วันนี้ผมก็จะมาแชร์ 6 เทคนิคนะครับในการ หาจุด TP ที่มีประสิทธิภาพนะครับ วงเล็บเทรดสั้นนะครับ ไปชมกัน
คลิปวิดีโอนี้สปอนเซอร์โดย คอร์สระบบเทรดยาวกำไรอย่างยั่งยืนด้วยกราฟเปล่า
สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมมาร์ท Vacatrader นะฮะ วันนี้ก็จะมาแชร์เนาะ 6 เทคนิคนะครับ ในการ TP อย่างมีประสิทธิภาพ TP อย่างมีหลักการนั่นเอง เพราะเห็นหลายท่านนะครับ บางคนเทรดสั้น นี้วงเล็บก่อนว่าใช้สำหรับเทรดสั้นนะครับ ไม่ใช่มองยาวๆนะครับ เทรดสั้นอาจจะเป็น วันต่อวันอะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่า 2-3 วัน นะครับ ไม่ใช่เป็นแบบ ถือยาวเป็นเดือนเป็นสัปดาห์ไม่ใช่นะครับ ก็จะมาคุยว่า เรา TP ยังไง ไม่ใช่ TP ส่วนใหญ่ก็จะขายหมูกันถูกไหม รีบ TP พอฟ้าแล้ว TP กด ออกออเดอร์เลย เพราะว่ากลัวที่จะกราฟจะกลับมาถึงออเดอร์เราแล้วติดลบไป ส่วนใหญ่คนจะเป็นอย่างนั้นอ่ะวันนี้ก็จะมาให้เทคนิค เผื่อที่เราจะ ไม่ขายหมู เกินไปเอางี้ดีกว่าพูดอย่างนี้ดีกว่า ให้ TP ให้ได้มากกว่าเดิม กำไรเราจะได้มากกว่าเดิมโอเคดีไหมครับ งั้นไปชมกันเลยนะครับวิธีแรกเลยนะครับ วิธีที่1ก็คือ กรณี buy ก็ ปิดตรงแนวต้าน กรณีเรา sell ก็ปิดตรงแนวรับอันนี้ใครก็เคยฟังมาถูกไหมอันนี้ถือว่าเป็น คำแนะนำที่ basic นะครับแต่ก็ใช้ได้ผล ดีเลยทีเดียวนะครับอย่างกรณีกราฟปัจจุบันของ bitcoin นะครับ bitcoin จะเจอแนวต้านตรงนี้แล้วนะครับ แนวต้าน ใครที่ buy มาก็ปิดแนวต้านตรงนี้นะครับ ก็กำไรดีอยู่นะครับส่วนกรณี sell ผมจะมองตั้งแต่ตรงนี้นะครับจุด sell การ sell เนี่ยมันก็ต้องมีแนวเราต้องมองแนวรับนะครับแนวรับ แนวที่1แล้วแนวรับ ตอนที่มันลงมาเรื่อยๆเราก็ต้องมองกราฟ ในอดีตแนวรับที่2โซนนี้เห็นไหมมันเด้ง ชนแล้วมันเด้งทุกครั้งนะครับ เรา sell มาเราปิดตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือแนวรับที่3ตรงนี้ แนวรับที่4ตรงนี้ เห็นไหม อันนี้คือ basic เนาะผมมองว่าวิธีนี้ทุกคนก็ต้องรู้ถูกไหมครับเพราะว่ามีคนสอนเยอะแยะ TP ตรงแนวรับ TP ตรงแนวต้านนะครับปกตินะครับโอเคนี่คือวิธีแรกนะครับ ซึ่งเป็นวิธี basic ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะไล่จาก basic ไป advance นะครับ ต่ำกว่า low สูงกว่า high หมายถึงว่าอะไรนะครับ กรณีสูงกว่า high ก่อนแล้วกัน สูงกว่า high หมายถึงว่า กรณี sell นะครับ เรา sell จุดนี้เลยนะ แล้ว กราฟสูงกว่า high หมายถึงจังหวะไหน จังหวะ สมมุติจังหวะนี้ นี่คือ high ที่มันเกิดขึ้นสุดท้ายก่อนที่กราฟจะทะลุ high สูงกว่า high หมายถึงว่าก่อน order sell นี้ เราปิดตรงนี้ เพราะว่ามันมีโอกาสกลับตัวถ้าสูงกว่า high ในกรณีที่กราฟลงแล้วก็สูงกว่า high ถูกไหม ส่วนกรณี ต่ำกว่า low นะครับ ก็คือ จังหวะ buy สมมุติเรา buy ตรงนี้ แล้วมันจะมีการ ทำ low ใหม่ ที่สูงขึ้น นี่คือ low ใหม่ ถ้ากราฟ ลงมาต่ำกว่า low นะครับ ต่ำกว่า low นี้ มันมีโอกาสที่จะกลับตัวเป็นขาลงต่อ เพราะฉะนั้นกรณีขา buy เราก็ตัดกำไรตรงนี้ วิธีนี้จะตัดกำไรเมื่อ กราฟกลับตัวเอานี้ดีกว่า นะครับ บางทีอ่ะ ถ้าเรารอต่ำกว่า low กรณี buy แล้วมันไปยาวๆ อ่ะนี้อาจจะรอยาวได้นะครับ เทรนไปตามเทรนน่ะ มันจะไปไกลมากนะครับ อย่างเช่นกรณีนี้นะครับ กรณีนี้สมมุติเรา sell สมมุติเรา sell ตรงนี้ sell ตรง neckline แล้ว ถ้ากรณี sell ก็ต้องสูงกว่า high ถูกไหม นี่มันทำ high ใหม่ยังไม่มีกราฟทำสูงกว่า high เดิมเห็นไหมครับ มันชนตรง high ปุ๊บลงต่อ ชนตรง high ปุ๊บ ลงต่อ ทีนี้ จังหวะนี้ มันทะลุ high แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ตัดกำไรตรงนี้นะครับ นี่คือการ TP จังหวะที่2นะครับ เทคนิคที่2โอเค ไปเทคนิคที่ 3 กันเลย เทคนิคที่ 3 คือ MA crossover หมายถึงว่าอะไรนะครับ หมายถึงว่าเส้น moving average 2 เส้นตัดกัน อ่ะ อันนี้คือแล้วแต่คนเลยว่าจะใช้เส้นที่เท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นผมชอบใช้ที่ 5 ตัดกับ 10 นะครับ 5 ตัดกับ 10 5 สีน้ำเงินแล้วกัน ส่วน 10 นะครับ เทคนิคนี้คือเราต้องตั้งเองนะ 5 ตัดกับ 10 อ่ะ กรณี sell เรา sell ตรงนี้ เรา sell ตรง 5 ตัดกับ 10 ลงมา เรา take profit ตรง 5 ตัดกับ 10 ขึ้นไป อ่ะ เรา take profit ตรงนี้ ถ้าอย่างนี้มันได้นิดเดียวเห็นไหม แต่ก็กันที่มันจะกลับตัวได้นะครับ สมมุติเรา sell ตรงนี้ แท่งนี้มันตัดกัน แล้ว take profit ตรงนี้มันตัดกัน เห็นไหม กรณี buy เรา buy ตรงนี้นะครับ buy ตรงนี้มันตัดกัน ตัดขึ้น แล้วมันตัดลงตรงนี้อ่ะ เราค่อย take profit ตรงนี้ เพราะมันมีโอกาสตัดลงเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะกลับตัวเหมือนกัน แบบนี้ก็ได้ครับอันนี้ก็ง่ายๆเหมือนกัน ให้ตัดเส้นสมมุติกรณี buy แล้วถ้ามันตัดลงค่อย take profit นะครับตัดกำไรไปกรณี sell ให้มันตัดขึ้นนะครับ กรณี sell ให้มันตัดขึ้นถึงค่อย take profit นะครับปิดกำไรไปนะครับนี่คือวิธีที่3นะครับ สำหรับเทคนิคที่4 Fibonacci เทคนิคนี้ก็คนใช้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับอยู่ที่ว่าคนจะกาง Fibonacci แบบไหนนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับแต่ Fibonacci ก็เป็นวิธีที่ใช้ได้เหมือนกันในการ take profit นะครับส่วนใหญ่คนจะใช้ค่าที่ 161.8 เนาะ อ่ะถ้าเป็นผมนะครับกรณี buy นะครับ ผมก็จะใช้ Fibonacci ในกราฟ day เช่น ผมมองว่า มันจะขึ้นแล้วนะครับ ผมจะลากแบบนี้เต็มแท่งนะครับแล้วไป take profit ตรง take profit ตรงนี้ 161 นะครับ เช่นกรณีนี้ผม buy ใช่ไหม แล้วผมจะเข้าออกออเดอร์ที่ 161 แบบนี้นะครับ สมมุติกรณี sell ผม sell แท่งที่เป็น engulfing ลงมานะครับ แล้วเป็นเทรนลงนะครับ แล้วไป take profit ที่ 161 อย่างเงี้ย ก็ได้นะครับ หรือถ้าเกิดจะไม่กางที่ กราฟ day นะครับ ถ้าเราจะเข้าแบบนี้นะครับสมมุติมันมี high มันปิดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมจะไม่เข้าเนาะมันบางทีผมจะชอบเข้า61 50 38เนี่ยอันนี้ไม่ถึงเนาะเอาตรงที่แบบมัน อย่างนี้ก็ได้นะครับ สมมุติกรณี เรามองแล้วว่าเทรนเป็นขาลงนะครับแล้วเราจะเข้านะครับ เราจะเข้าที่จุด high จุด low นะครับ เรามาวัดที่จุด high จุด low สมมติ ตรงนี้แล้วกันนะครับจุด high จุด low เราเห็นจุด high จุด low วันนี้แล้วนะครับเราเข้าที่61 50 38นะครับ stop loss ข้างบนนะครับ แล้ว take profit ตรง61 161.8 อย่างนี้ก็ได้นี่ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่คนใช้กันเยอะนะครับ Fibonacci นะครับ จะทำให้เรารู้จุดออกนะครับอย่างชัดเจนเนาะไม่เราจะมีหลักเกณฑ์ในการ take profit นะครับ โอเคประมาณนี้ครับเทคนิคที่4ในการเข้า ในการออกนะครับ เทคนิคที่ 5 นะครับ Ichimoku Cloud วิธีนี้ก็คนใช้แพร่หลายเหมือนกันนะครับ และก็ง่ายมากด้วยนะครับ ง่ายๆเลย ก็แค่เอา Ichimoku Cloud เข้ามานะครับ Ichimoku Cloud เราจะใช้เป็นค่า default ก็ได้เนาะ ค่า default นะครับ แต่ผมจะใช้ค่าแบบ แค่นี้ ไม่เอา2เส้นนี้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆเลย แต่เราเน้นดูที่ก้อนเมฆนะครับ เราจะใช้สีอะไรก็ได้ครับ เอาง่ายๆเลย การ take profit สมมุติเราเทรด time frame ไหน ก็ออก time frame นั้น เช่น เราเทรด time frame 30 นาที อย่างที่เพื่อนรู้กันใช่ไหมว่าถ้าเกิดมัน ออกนอกเมฆมา มันจะ กรณีนี้จะเป็นขา buy อยู่ใต้เมฆ กรณีนี้จะเป็นเทรนลง ถูกไหม ก็ง่ายๆเลยนะครับ สมมุติเทรนลงนะครับ เรา sell ในกรณีนี้ sell ตรงนี้นะครับ เราออกตรง ตอนที่มัน ขึ้นมาอยู่ในเมฆหรือเหนือเมฆนะครับ เราจะออกตรงนี้นะครับ แล้วเรา buy ต่อนะครับ แล้ว กรณี buy เราออกตรงไหนนะครับ ก็อาจจะ พ้นเมฆมาตรงนี้นะครับ เราก็ take profit นะครับ เนี่ยง่ายๆเลย ถ้าใช้ Ichimoku Cloud อย่างนี้ก็ได้นะครับในการ take profit เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรา buy เนี่ยเราก็ไม่ต้องมากังวลอยู่ว่าเฮ้ย กราฟมันจะกลับหรือเปล่านะครับ เราก็ดู Ichimoku Cloud ก็ได้นะครับ ใครเล่นสั้นนะครับ time frame 5 นาทีก็ได้ เห็นไหม time frame 5 นาทีอ่ะเรา buy ตรงนี้ปุ๊บนะครับ แล้วเรา take profit ตรงไหน ตรงที่มันทะลุเมฆลงมาปุ๊บตรงนี้ ถ้ามันขึ้นมาใหม่ก็ buy ตรงนี้ take profit ตรงไหน ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ก็ได้นะครับ กรณี sell เรา sell ตรงนี้ take profit ตรงนี้อ่ะดูตรงนี้อาจจะไม่ได้อะไรถูกไหม เราต้องดูเทรนด์จาก time frame ใหญ่ประกอบด้วยนะครับ แต่ถ้าเราเล่น time frame เดียวเนี่ย ก็ต้องแบบนี้ เรา buy ตรงนี้ take profit ตรงนี้ เห็นไหม เรา sell ตรงนี้ take profit ตรงนี้ โซนนี้นะครับ นี่อีกวิธีหนึ่งเหมือนกันนะครับ วิธีที่ 5 นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ วิธีนี้ RR ratio เป็นวิธีที่ผมพูดบ่อยมากนะครับ ในแต่ละคลิปของผมในการบอกเทคนิคการเทรดต่างๆนะครับ RR เราต้องมากกว่า 1 ต่อ 1 เท่าเสมอนะครับ พอเราถึงจะกำไรในระยะยาวนะครับ หมายถึงอะไรนะครับ ก็ง่ายเลยวิธีนี้เราต้องรู้ก่อนว่าเรา stop loss กี่จุดนะครับ ง่ายๆเลย วิธีนี้ต่างจากวิธีอื่น คือเราต้องรู้ว่า stop loss กี่จุด เพราะฉะนั้นเนี่ย TP เราต้องมากกว่า stop loss หรือเท่ากันนะครับ เช่น เรา buy จุดนี้ เรา stop loss ใต้นี้ใต้ low นะครับ ก็คือสมมุติเราลากมาอ่ะ64,000นะครับ เพราะฉะนั้น TP เราต้องมากกว่า 64,000นะครับ 64,000 คือประมาณตรงนี้นะครับ คือประมาณตรงนี้ นี่คืออย่างน้อยนะครับ เราต้อง TP ตรงนี้ หรือมากกว่านะครับ ยิ่งมากกว่ายิ่งดีนะครับ กรณี sell ก็เหมือนกัน เรา sell ในจุดนี้นะครับ เรา stop loss ตรงนี้ เราก็วัดสีว่าตรงนี้ห่างจากตรงนี้ 94,000 TP เราต้องอยู่ประมาณ 94,000 ตรงนี้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ หรือมากกว่านะครับ คือถ้าถึงตรงนี้แล้ว ถือว่าถูกต้องแล้วนะครับ เวลาเราออกออเดอร์เนี่ย เราจะได้กำไรหรือขาดทุนที่เท่ากัน หรือเวลากำไรจะได้กำไรมากกว่านะครับ วิธีนี้ก็ได้นะครับ พอร์ตถึงจะเติบโตไปในระยะยาวนะครับ โอเค นี่คือเทคนิค 6 เทคนิคการ TP ของผมที่เอามาแชร์กันนะครับ เพื่อนๆชอบใช้เทคนิคไหนนะครับ ก็แชร์กันได้นะครับ ยังไงก็ถ้าเกิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆคนอื่น ที่ยังไม่รู้ว่า TP ยังไงนะครับ แชร์ให้เขาได้ดูคลิปนี้ด้วยนะครับ เผื่อเป็นประโยชน์กับเขาเผื่อจะทำให้เขาเนี่ยได้กำไรในระยะยาวนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย
ก็อีกช่องทางในการติดตามผมนะครับ ก็คือเว็บไซต์ของผมนั่นเองก็คือ vacatrader เลยนะครับ .com vacatrader นะครับ .com ก็เว็บไซต์นี้จะเป็นรวมความรู้ต่างๆนะครับในการเทรดนะครับ ถ้าเป็นหน้าแรกเนี่ยครับก็จะเป็นทิปเทคนิคการเทรดนะครับ เลื่อนลงมาก็จะเป็นสอนเลยนะครับ เทคนิคหรือว่าระบบต่างๆในการเทรดนะครับ เพื่อนๆสามารถดูได้นะครับ มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ หลายหน้าเลยนะครับหน้าที่ 2 ก็เป็นการวิเคราะห์กราฟนะครับ วิเคราะห์กราฟก็ส่วนใหญ่เป็นวิเคราะห์กราฟรายสัปดาห์นะครับ ที่ผมวิเคราะห์กราฟประจำทุกวันเสาร์หรืออาทิตย์นะครับ ก็จะดูแนวโน้มสัปดาห์ถัดไปนะครับ ว่าแนวโน้มจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้สำหรับมือใหม่นะครับ มือใหม่ก็ผมจะอัพเรื่อยๆนะครับสำหรับความรู้มือใหม่ที่ต้องรู้นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ สามารถดูได้นะครับ มีเยอะแยะเลยนะครับ มือใหม่เนี่ยสามารถเข้ามาดูได้เลยนะครับ คุณจะเก่งขึ้นแน่นอนนะฮะ ส่วนเครื่องมือเทรดเนี่ยก็จะเป็นแนวEA นะครับ แจก EA อะไรเงี้ยครับ ในการใช้ ซึ่งช่วยในการเทรดของเรานะครับ ผมจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ว่ามีตัวไหนบ้างนะครับ บทความก็จะเป็นบทความที่เกี่ยวกับการเงินเนาะเกี่ยวกับการเงินต่างๆนะครับ แล้วแต่เลยครับ หรือว่าเกี่ยวกับ mindset ต่างๆ ในการเทรด forex นะครับ ห้องสมุด สำหรับใครที่ชอบอ่านนะครับ ก็ตรงนี้ห้องสมุดนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ไฟล์ PDF นะครับ เข้าไปโหลดได้เลยนะครับ ฟรีนะครับ ฟรีหมดเลยนะครับ ฟรีหมดเลย เนื้อหา น่ารู้นี่ก็เป็นความรู้พื้นฐานนะครับ ที่พื้นฐานมากๆนะครับ forex คืออะไรอะไรเงี้ยครับ lot size คืออะไรเนี่ยฮะ indicator เว็บไซต์ช่วยวิเคราะห์นะครับ ก็เข้าไปดูกันได้นะครับ ส่วน forex broker อันนี้ก็เป็นการรีวิว broker นะครับ รีวิว broker นะครับ ซึ่ง แต่ละโบรกก็อยู่ที่ว่า แล้วแต่ว่าเขาจะมาให้ผมรีวิวนะครับ ก็จะมี 3-4 โบรกนะครับ ก็จะมีเรื่อยๆนะครับ เกี่ยวกับเราก็สามารถติดต่อเราได้นะครับ ทาง อีเมลหรือว่าเว็บไซต์หรือว่า inbox นะครับ หรือว่า add ไลน์มาก็ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากคุยส่วนตัวนะครับ add ไลน์ใช้ QR code นะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ